ฮัลโหลทุกคน วันนี้จะมารีวิวคาเฟ่ในตัวเมืองนราธิวาสนะ คาเฟ่สไตล์แคมปิ้ง SAJADA Cafe SAJADA Cafe จะตั้งอยู่ถนนบายพาสนราธิวาสนะคะ สำหรับโซนในร้านก็จะมีให้เลือกทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor นะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ รับรองถ่ายรูปออกมาได้เหมือนไปตั้งแคมป์แน่นอนค่ะ ทางร้านมีเมนูเครื่องดื่มแล้วก็เมนูอาหารที่หลากหลายเลยนะคะ จะบอกว่ารสชาตินั้นเต็มสิบไม่หักเลยจ้า จะบอกว่าบรรยากาศรอบๆ ให้ feel เหมือนมาแคมปิ้งกับกลุ่มเพื่อนแล้วก็คนรัก บรรยากาศสบายๆ แล้วก็เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แนะนำเลยค่ะ อย่าลืมมากันนะ แวะมาเช็คอินกันได้นะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย